อย่างน่ารักน้ำผึ้งมนสิชา คาราเต้สาวทีมชาติไทยสู่วงการบันเทิงจอแก้ว ยังคงความน่ารักสดใสอยู่เสมอสำหรับน้ำผึ้ง มนสิชาสกุลรัตนธารานักกีฬาคาราเต้สาวทีมชาติไทยที่ล่าสุดเดินทางไปร่วมรายการ รู้ไหมใครโสด ทางช่องวัน 31 โดยนักกีฬาสาววัย 26 ปีเดินทางไปหาหนุ่มโสดในฝันงานนี้จะได้ใครมาเป็นคู่เดทต้องไปลุ้นกันในเทปที่จะออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้เวลา 20:15 น.สำหรับมนสิชาสกุลรัตนธาราเป็นนักกีฬาคาราเต้สาวทีมชาติไทยประเภทท่ารำมีดีกรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2018 และเหรียญเงินซีเกม 2021 ซึ่งเธอสนใจกีฬาชนิดนี้ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 7 ขวบสมัยเรียนที่โรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ตก่อนที่จะเข้าแข่งขันคาราเต้ชิงแชมป์ประเทศไทยพร้อมหยิบ 2 เหรียญทองแดงในประเภทท่ารำอายุระหว่าง 6-8 ปีจากนั้นเมื่อมีอายุ 14 ปีเจ้าตัวก็เล่นกีฬาชนิดนี้มาตลอดก่อนที่จะเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพที่โรงเรียนเทพลีลาและมหาวิทยาลัยรัตติบัณฑิตและติดทีมชาติไทยเข้าแข่งขันในหลายทัวร์นาเมนต์อย่างไรก็ตามเป้าหมายของเธอก็คือการคว้าเหรียญทองให้ได้ในการแข่งขันกีฬาซีเกม 2025 หลังจากที่ต้องผิดหวังมาตลอดซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆจะตามเชียร์เธอกันเพียบแน่นอน